คณิต ดอท เน็ต เรียนคณิตออนไลน์ สามารถช่วยคุณได้
กว่าจะถึงจุดหมาย มันไม่ใช่เรื่องง่าย
เห็นไหมมันดีอย่างเงี้ยคูณด้วยแม่ยี่สิบห้า ข้อสามห้าบอกเลขสองจำนวนรวมกันได้หกสิบสี่ และลบกันได้สิบ จำนวนเลขที่มีค่ามากกว่าเป็นจำนวนใด วิธีคิดเขาถามเลขที่มีค่ามากกว่าเป็นจำนวนใดนะ นักเรียนก็ให้ จำนวน ที่มีค่า มากกว่า คือ x คราวนี้เลขสองจำนวนเนี่ยมันรวมกันได้หกสิบสี่ ถ้าเลขตัวมากตอบ x อีกตัวหนึ่งก็ต้องตอบเท่าไหร่ อีกจำนวน หนึ่ง ก็คือ หกสิบสี่ตั้งลบออก x ตัวหนึ่งตอบ x แล้วสองตัวมันรวมกันได้หกสิบสี่อะ อยากรู้อีกตัวหนึ่งก็นำ x ไปลบออก เสร็จแล้วเขาบอกว่าแล้วลบกันได้ตอบสิบอะ ลบกันได้ตอบสิบก็ต้องนำตัวมากตั้งลบตัวน้อยจริงไหมเพราะผลลัพธ์มันได้บวกอะ ถ้าเกิดผลลัพธ์มันได้ลบนักเรียนต้องเอาตัวน้อยตั้งลบตัวมากนะ แต่นี่ผลผลลัพธ์มันได้บวกต้องเอาตัวมากตั้งลบตัวน้อย ก็ได้ x ตั้ง ลบ x คือตัวมากนะ ไอ้นี่คือตัวน้อยแล้วลบด้วยหกสิบสี่ลบ x ตอบเลขสิบ ความยากมันจะอยู่ตรงนี้นักเรียนต่อไปนะเธอต้องตั้งตรงนี้ให้เป็นนะ ตั้งสมการนี้ให้เป็น ถ้าตั้งได้เป็นก็จะทำได้ หาค่า x ตอบเท่าไหร่ทำอย่างนี้ดูนะ วิธีคิดเนี่ยทำงี้ ตรงนี้เนี่ยลบด้วยอ่ะลบด้วยมันก็คือลบหนึ่งอ่ะเนี่ยตรงนี้ลบหนึ่งนักเรียนนำลบหนึ่งคูณเข้าไปในวงเล็บ ตรงนี้แปลว่าใช้สมบัติแจกแจง นำลบหนึ่งคูณเข้าไปในวงเล็บแปลว่าใช้สมบัติแจกแจง ก็ได้ x จำนวนลบคูณจำนวนบวกก็ได้จำนวนลบได้ลบหกสิบสี่ จำนวนลบคูณจำนวนลบได้อะไรครับ ได้บวกก็ได้ x เท่ากับเลขสิบ นักเรียนก็ได้ x บวก x ตอบ สอง x ลบหกสิบสี่เท่ากับเลขสิบ เสร็จแล้วนักเรียนเห็นว่า ตรงนี้สองตรงนี้หกสิบสี่ตรงนี้เลขสิบเนี่ยเป็นเลขคู่หมดเลยก็นำสองหารได้ ลดตัวเลขได้นักเรียนโดยการนำสองหารทั้งสองข้าง นำสองหารทั้งสองข้างนะก็เหลือหนึ่ง x สองหารหกได้สาม สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ เสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็ทำตรงนี้ให้เหลือศูนย์ก็จับสามสิบสองบวกทั้งสองข้าง สามสองบวกทั้งสองข้างนะก็ได้ x ลบสามสอง บวกสามสองเท่ากับห้าบวกสามสอง ตรงนี้หมดไปเหลือ x แล้ว สามสิบสองบวกห้าก็ได้เท่าไหร่ครับ สามสิบเจ็ด ตอบสามสิบเจ็ดก็ตัวเลือกขอไข่ จำนวน x คือจำนวนที่มากกว่า ข้อนี้ครูจะทำให้ดูอีกวิธีหนึ่งนักเรียน นักเรียนสมมุติค่าโดยใช้ลบกันได้สิบก็ได้ วิธีนี้นะครูจับ จับผลลบกันได้สิบเป็นสมการ คราวนี้จะทำให้ดูวิธีก็คือ จะ ทำเลขสองจำนวนรวมกันได้หกสิบสี่เป็นสมการบ้าง แล้วลบกันได้สิบเนี่ยเป็นการสมมุติ สมมุติค่าขึ้นมา ดูนะดูวิธีคิดนะวิธีที่สอง วิธีที่สองเนี่ยครูก็ให้ จำนวน ที่น้อยกว่าเนี่ย ให้จำนวนที่น้อยกว่าคือ x เอาเดี๋ยวไปซ้ำกับข้อเมื่อกี้คือ y มันก็ได้ เปลี่ยนตัวแปรเสีย ให้จำนวนที่น้อยกว่าคือ y เรารู้ว่ามันลบกันได้สิบอ่ะเพราะฉะนั้นจำนวนที่มากกว่าต้องตอบเลขอะไรอ่ะ จำนวนที่น้อยกว่าคือ y แล้วอ่ะ จำนวนที่มากกว่าก็ต้อง y เพิ่มอีกสิบ จำนวนที่ มากกว่าคือ y บวกอีกสิบ ตัวน้อยคือ y ตัวที่มากก็คือ y บวกสิบ คราวนี้เลขสองจำนวนรวมกันได้หกสิบสี่ เลขสองจำนวนเนี่ยรวมกันแล้วได้หกสิบสี่ก็จับมันรวมกันสิได้หกสิบสี่ ก็ได้ y บวก y บวกสิบ เท่ากับหกสิบสี่เห็นไหมนี่เป็นสมการแล้ว รวมกันแล้วตอบหกสิบสี่ เสร็จแล้วโจทย์ข้อนี้ถามจำนวนที่มากกว่าใช่ไหม จำนวนที่มากกว่าคือ y บวกสิบนักเรียน นักเรียนก็หา y บวกสิบที่ตอบอะไร นักเรียนก็จับบวกกัน จับบวกกันเลย y บวก y ได้อะไรครับ y บวก y ก็ตอบ สอง y บวกสิบ เท่ากับหกสิบสี่อ้าวนักเรียน นี่เลขสองนี่เลขสิบนี่เลขหกสิบสี่เป็นเลขคู่หมดเลยอะไรหารได้หมดเนี่ย สองใช่ไหมลดตัวเลขได้โดยการนำสองหาร ทั้งสองข้าง ก็เลยเหลือ y สองหารสิบก็ได้ห้า สองหารได้สาม สอง สอง สี่ เสร็จแล้วโจทย์ต้องการ y บวกสิบอะ ไอ้นี่ y บวกห้าแล้วเพิ่มอีกเท่าไหร่ลูก เพิ่มอีกห้าใช่แล้วเพิ่มอีกห้าก็บวกอีกห้าทั้งสองข้าง ข้างนี้ก็สาม สองบวกอีกห้า สรุปแล้วได้ y บวกสิบคือจำนวนที่มากกว่าตอบสาม เจ็ดเห็นไหมคำตอบตรงกับเมื่อกี้นี้ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะทำแบบไหนก็ได้ สามสิบหกวานีมีอายุเป็นสามส่วนห้าเท่า ของอายุวันนา และวรวิทย์มีอายุมากกว่าวานีสิบปี ถ้าวันนาอายุยี่สิบห้าปี วรวิทย์อายุกี่ปี เขาถามวรวิทย์ก็ให้วรวิทย์เลยเนาะ นักเรียนก็ให้ ให้วรวิทย์ อายุ x ปี คราวนี้โจทย์บอกวันนาเลยอายุยี่สิบห้าปีอะ วันนาอายุยี่สิบห้าปีนักเรียนก็รู้วานีเลยสิใช่ไหม เพราะวานีอายุเป็นสามส่วนห้าเท่าของอายุวันนา วานี อายุ สามส่วนห้าคูณยี่สิบห้า ห้าหนึ่งห้าห้ายี่ห้าห้าสามสิบห้า อ้าวรู้แล้ว วานีอายุสิบห้าปี วรวิทย์มีอายุมากกว่าวานีสิบปี เราให้วรวิทย์อายุ x ปีใช่ไหมก็ x ลบด้วย อายุมากกว่าก็ลบด้วยอายุวานีคือสิบห้า ตอบสิบ หาค่า x ได้ไหมครับ ก็จับสิบห้าบวกทั้งสองข้าง สิบห้าบวกก็ได้ศูนย์ สิบห้ามาบวกก็ตอบยี่สิบห้า สรุปแล้ววรวิทย์อายุยี่สิบห้าปี ตอบกอไข่ สามสิบเจ็ด ชายคนหนึ่งอายุมากกว่าลูกชายอยู่สามสิบห้าปี ถ้าผลบวกของอายุคนทั้งสองเท่ากับเจ็ดสิบห้าปี อีกสิบห้าปีชายคนนี้จะมีอายุกี่ปี นักเรียนก็ให้ให้ชายคนนี้ตอนนี้อายุ x ปี ให้ ชายอายุ x ปีนะ ปัจจุบันอายุ x ปี เขาบอกว่าชายคนนี้อายุมากกว่าลูกชายสามสิบห้า เพราะฉะนั้นลูกชาย ลูกชายอายุ x ลบสามสิบห้าปี ผลบวกของอายุ ของคนทั้งสองเนี่ยเท่ากับเจ็ดสิบห้าก็จับบวกกันเลย x บวก x ลบสามสิบห้าตอบเจ็ดสิบห้า นักเรียนก็ได้ สอง x ลบสามสิบห้าเท่ากับเจ็ดสิบห้า อย่างนี้ต้อง สามสิบห้าให้หมดไปก่อน ก็นำสามสิบห้าบวกทั้งสองข้าง ได้ สอง x เท่ากับ สามสิบห้ามาบวกอะได้เท่าไหร่ ห้าบวกห้าได้สิบทดหนึ่ง สามกับเจ็ดบวกกันได้สิบทดหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ด สรุปแล้ว x ก็ตอบห้า สิบห้า ชายคนนี้อายุห้าสิบห้าปี แต่โจทย์ถามว่าอีกสิบห้าปีใช่ไหม อีกสิบห้าปี อายุก็ห้าสิบห้าบวกสิบห้า ก็ได้สิบทดหนึ่ง ก็เป็นเจ็ดสิบปี ตอบอีกสิบห้าปีอายุ เจ็ดสิบปีกอไก่ ต่อไปสามสิบแปด สี่เท่าของผลบวก ดูให้ดีนะ อ่านโจทย์และตีความให้ดีนะ สี่เท่าของผลบวก ของเจ็ดส่วนแปดเท่าของจำนวนหนึ่งกับหนึ่ง มีค่าเท่ากับแปดสิบแปด จำนวนจำนวนนี้ มีค่าเท่ากับเท่าใด นักเรียนก็ให้ ให้จำนวนหนึ่ง คือ x โจทย์บอกว่าสี่เท่าสี่เท่าของอะไรของผลบวก ผลบวกผลบวกนี้บวกระหว่างอะไรก็ระหว่างเจ็ดส่วนแปดเท่าของจำนวนหนึ่งกับหนึ่ง นะนักเรียนก็จะได้ว่า สี่เท่า ของ ผลบวกก็เจ็ดส่วนแปด เจ็ดส่วนแปดของจำนวนจำนวนหนึ่งกับหนึ่งเห็นไหม ระหว่างผลบวกเจ็ดส่วนแปด x กับหนึ่ง แล้วได้ผลลัพธ์เท่ากับแปดสิบแปด วิธีคิดข้อนี้นะทำได้สองวิธีฟังให้ดีนะ นักเรียนจับสี่คูณเข้าไปข้างในก็ได้ หรือ นักเรียนจับสี่มาหารข้างนี้ก็ได้เพราะเนี่ยคูณอยู่ก็มาข้างนี้ก็เป็นหาร เนาะก็ได้ แล้วแต่ว่าจะทำวิธีไหน ทำวิธี นำสี่มาหารดีกว่าเนาะ ลดตัวเลขได้เยอะเลยก็เหลือ เจ็ดส่วนแปด x บวกเลขหนึ่งเท่ากับสี่มาหารก็ได้ยี่สิบสอง นักเรียนจะจับแปดคูณก่อนก็ได้หรือนำหนึ่งลบทั้งสองข้างก็ได้ นำหนึ่งลบก่อนเนาะ หนึ่งลบก็ได้เจ็ดส่วนแปด x หนึ่งลบก็เหลือยี่สิบเอ็ด ทำยังไงจะเหลือหนึ่ง x อ่ะ ก็นำ กลับกันเศษส่วนกลับกันคูณทั้งสองข้างเลยจะได้ตอบหนึ่ง เจ็ดส่วนแปดก็นำแปดส่วนเจ็ด นำแปดส่วนเจ็ดคูณ แปดส่วนเจ็ดคูณเจ็ดส่วนแปดเห็นไหมมันตอบหนึ่งอ่ะ นำแปดส่วนเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ด ข้างนี้ตอบ x แล้ว เจ็ดหนึ่งเจ็ด เจ็ดสาม แปดสามก็ยี่สิบสี่ สรุปแล้วจำนวนนั้นก็ตอบยี่สิบสี่นั่นเอง ตัวเลือกงองู สามสิบเก้า สนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างสามเมตร ถ้าด้านกว้างยาว x เมตรนี่โจทย์กำหนดมาให้เสร็จเลยนะ ด้านกว้างยาว x เมตรด้านกว้างนะอย่าไปอ่านผิดนะไม่ใช่บอกยาว x เมตรด้านยาวเลย ความยาวเส้นรอบรูปเท่ากับยี่สิบหกเมตร รูปสี่เหลี่ยมนี้มีพื้นที่กี่ตารางเมตร พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีสูตรว่าอะไร กว้างคูณยาวนักเรียนต้องหาด้านกว้างกับด้านยาวให้ได้ นี่ข้อนี้เนี่ย วาดรูปประกอบเลยจะได้ง่าย จะได้ดูง่ายเลยนักเรียนเนี่ย สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมทุกมุมเป็นมุมฉากหมด ด้านกว้างยาว x เนี่ยด้านกว้างก็มีสองด้านยาว x ด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างสามเมตรอ่ะ ก็ได้ x บวกสามมีสองด้าน x บวกสามเนี่ย มีสองด้าน เส้นรอบรูปยาวยี่สิบหกก็สี่ด้านรวมกัน เส้นรอบรูปนะยาวยี่สิบหกสี่ด้านรวมกันเลย สี่ด้านรวมกันก็รวมเลย x บวกด้าน ด้านยาวก็ x บวกสามด้านกว้างนี้อีก x ด้านยาวข้างบนนี้อีก x บวกสาม ตอบยี่สิบหก นักเรียนก็หาค่า x ได้ พอหาค่า x ได้ก็ได้ด้านกว้างก็แล้วไปบวกอีกสามก็เป็นด้านยาว กี่ x เนี่ย สี่ x ใช่ไหมสามบวกสามได้หก ตอบยี่สิบหก หกลบทั้งสองข้างก็เหลือ สี่ x ก็เหลือยี่สิบ นำสี่หารทั้งสองข้าง สี่ห้ายี่สิบ เรียบร้อย ก็ได้ด้านกว้างยาวห้า กว้างห้ายาวเท่าไหร่ครับ ห้าบวกสามก็เป็นแปด ด้านยาวยาวแปดด้านกว้างยาวห้า แปดห้าก็สี่สิบตารางเมตร ตอบพื้นที่เท่ากับสี่สิบตารางเมตร สี่สิบดูให้ดีนะ ชาวนา เลี้ยงไก่กับสุนัข เลี้ยงสองอย่างนะ เขานับหัวสุนัข กับหัวไก่ได้รวมกันสามสิบหกหัว ก็แปลว่าเลี้ยงทั้งหมดสามสิบหกตัวใช่ไหม อย่าไปบอกเอ้าแล้วเกิดมีไก่สองหัว งั้นเขาไม่ได้พูดอย่างนั้นนะนั่นไก่ประหลาด สรุปแล้ว แต่ละตัวก็มีหัวเดียวนะ สรุปแล้วได้สามสิบหกตัวนั่นเอง แต่เมื่อนับขาสัตว์ทั้งสองพบว่ามีขาเท่ากันพอดี ไม่ใช่ความยาวขานะนี่ไปอ่าน ผิดอีก จำนวนจำนวนขาเนี่ยเท่ากันพอดีนับขาแล้วว่า ก็แสดงว่าสัตว์ทั้งสองจะเท่ากันไหมเนี่ย ไม่เท่าหรอกเพราะว่าสุนัขมีสี่ขา ไก่มีกี่ขา สองขาเออ นักเรียนก็สมมุติเลย เขาเลี้ยงไก่มากกว่าสุนัขกี่ตัวนักเรียนก็ให้สุนัข เลี้ยงสุนัข x ตัว ให้ เลี้ยง สุนัข x ตัว เลี้ยงสุนัข x ตัว พอเลี้ยงสุนัข x ตัวปุ๊บต่อไปก็เลี้ยงไก่เท่าไหร่ เลี้ยงไก่ก็ สองอย่างรวมกันได้สามสิบหกตัว ก็เหลือสามสิบหกลบ x ตัว นับขาสุนัข ขาสุนัขมีกี่ขาก็ สี่ x ขาไก่มีกี่ขาก็สองคูณด้วยสามสิบหกลบ x แล้วเขาบอกว่านับแล้วขามันเท่ากัน จำนวนขาเท่ากัน ก็จับเท่ากันเลยเห็นไหมสร้างสมการได้แล้ว นักเรียนก็นำสองหารทั้งสองข้าง ก็เหลือ สอง x ข้างนี้ก็เหลือ สามสิบหกลบ x ต่อไปนำ x บวกทั้งสองข้างก็ได้เป็น สาม x เท่ากับ สามสิบหก นำสามหารทั้งสองข้างก็ได้ x เท่ากับ สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สรุปแล้วเขาเลี้ยงสุนัขไว้สิบสองตัว เขาเลี้ยงไก่กี่ตัวล่ะ สุนัขเลี้ยงสิบสองตัว เลี้ยงไก่ก็สามสิบหกลบสิบสองก็เหลือเท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ตัว เลี้ยงไก่มากกว่าสุนัขกี่ตัวก็ยี่สิบสี่ลบสิบสองก็ตอบสิบสอง เออบางคนคิดผิดเนี่ย ได้ค่า x ปุ๊บกาเลยเอาก็ถูกอีก คิดผิดก็ถูกเนาะข้อนี้ดี
ปัญหาทุกอย่างพ่ายแพ้ให้กับความเพียร